ครับ สวัสดีครับ ผมเพชรนะครับ จตุรพร กุศิรธรรมครับ
Yeah. Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You asking where we been, huh? I don't know where to begin.
ปัจจุบันก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับผม 95 Skate BKK Never Wave ที่เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็เป็น Production Director ของบริษัท Made in กบวครับผม เริ่มตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยชอบเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แล้ว เริ่มเล่นอยู่แล้วในยุคนั้น แล้วก็แบบดนตรีเอ่ยเห็นใน MV ในหนัง หรือแฟชั่นตามร้านค้า streetwear อะไรเงี้ยเขามีสเก็ตบอร์ดแบบเป็นไอคอนเป็นแล้วเราเห็นแล้วเฮ้ยอยากลองเล่นอยากเล่นมันดูอะกับอีกอย่างก็คือเป็นคนที่สมาธิสั้นไม่สามารถแบบทำอะไรนานๆได้ แล้วก็แบบหงุดหงิดง่าย ก็เลยแบบพอได้มาเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองใจเย็นลง เพราะว่าสเก็ตบอร์ดมันต้องใช้การตัดสินใจที่รวดเร็ว มันทำให้เราต้องเบรกตัวเองลงเพื่อให้แบบว่าค่อยๆคิดก่อนจะทำอะไร เพราะมันก็มีความเสี่ยงความอันตรายสูง จริงทักษะมันจะไม่ได้ใกล้เคียงกัน 100% แต่ว่ามันก็จะมีความคาบเกี่ยวกันอยู่ระหว่าง 2 รูปแบบ อย่างแรกคือการ balance การยืนเนี่ยมันต้องใช้ร่วมกันแน่ๆแหละ จังหวะการใช้งานฟังก์ชันการ control ของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย Surf skate ก็อย่างที่เขาบอกก็คืออิงจากเซิร์ฟจริงเนาะ adapt กับเล่นบนบกบนพื้น มันทำให้แบบว่ารูปแบบการเล่นมันจะแตกต่างกัน ในส่วนของสนามของเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยที่ ถูกออกแบบออกมาให้ อิง relate ไปกับคลื่นที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันก็จะมี 2 อย่างหลักๆ แล้วกันครับ ก็คือจะเป็น wave bank จำลองเหมือนเป็นหน้าคลื่นและหลังคลื่น คนเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยสามารถลงไปเล่นฝั่งหน้าคลื่นได้เล่นท่าหรือว่า turn ต่างๆ แล้วก็กลับมาเป็น track loop หนึ่งให้แบบว่าเล่นวนไปกลับซ้ายขวาได้กับอีกแบบก็คือเป็น wave ramp ก็คือเป็นเหมือนจำลองวางขึ้นมาบนพื้นเลยก็คือเอาไว้สำหรับฝึกทักษะด้วยแหละ ในการเลี้ยวการ turn การเล่นท่าต่างๆ บนพื้นก่อนที่จะไปลงในเล่นใน wave bank เพื่อให้ ท่าของเรามันชัดขึ้น หรือว่าทักษะของเรามันดีขึ้น
I got what it takes. I got what it takes. You better get out the
ก็ความสนุกในการเล่นความเร้าใจในการเล่นของเซิร์ฟสเก็ตใน wave bank และ wave ramp เนี่ยจริงๆแล้วมันจะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งแตกต่างจากการที่เราเล่น street ก็คือว่าเราเวลาเราเล่นท่าหรือว่าเรา ใช้ท่วงท่าที่ถูกต้องที่มันเหมือนการเล่นเซิร์ฟเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราปลดล็อกอะไรบางอย่างออกมา เราได้เล่นท่าที่แบบเฮ้ยมันติดว่ะแล้วแม่งต้องลงมา แล้วก็ต้องกลับตัวเพื่อเล่นท่าต่อไปอีกเพื่อไม่ให้เราหล่นหรือว่าถ้าชีวิตจริงมันก็คือตกน้ำไปแล้วแหละถ้าขาเราหล่นลงพื้น มันจะไม่เหมือนการเล่น street ที่เราเล่นเป็นหนึ่งท่าปุ๊บเราสามารถเอาขาลงมาไถได้ แต่การเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันไม่สามารถเอาขาลงได้ด้วยความที่ wave bank ค่อนข้างจะมีความเร็ว แล้วก็มันแคบ เราต้องใช้ทักษะการตัดสินใจที่เยอะพอสมควร รวมไปถึงการกำหนดการหายใจของเราด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกคือ wave bank เนี่ยมันเป็นเหมือนคลื่นมัน non-stop เราจะตัดสินใจเล่นอะไรไปเนี่ยเราต้องวางลายของเราให้ดีๆ การหายใจก็มีส่วนสำคัญ ถ้าหายใจผิดไม่ทันเราก็จะเหนื่อย เราก็จะไม่มีแรงที่จะไปเล่นท่าต่อไปในลูกต่อไปต่อ
Gladiator in this art of war.
ก่อนจะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบ wave bank กับ wave ramp นะครับผมอย่างแรกก็คือเราต้องมีทักษะการเล่นบนพื้น ทักษะการ control board การ balance ของบอร์ดตัวเองเนี่ยให้ดีประมาณหนึ่ง การลงอย่างถูกวิธี การล้มอย่างถูกวิธี เราต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องฝึก แต่ว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่ควรต้องรู้ทุกครั้งที่เล่น จริงๆแล้วตั้งแต่เราเริ่มเล่นบนพื้นเรียบเลยตั้งแต่เราเริ่มหัด start beginner เนี่ยเราควรจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเวลาเราเล่นเนี่ยเรา carve ไปเนี่ยเวลาล้มเนี่ยมันจะล้มเกิดขึ้นแบบไหนบ้าง ล้มหน้าขมำล้มหงายหลัง หรือเอามือลงเอาหัวลงเนี่ยเราต้องเรียนรู้วิธีการล้มในทุกๆครั้งที่เราเล่นท่าใหม่ๆ หรือเล่นอุปกรณ์ใหม่ๆ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าน้อยคนที่จะคิดถึงท่าที่เราพลาด สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ เราควรจะต้องแบบเรียนรู้หรือว่าพยายามคิดทั้งบวกทั้งลบเอาไว้ในการเล่นตลอดเวลาว่าเฮ้ยถ้าเราพลาดมันจะพลาดเป็นยังไง turn นี้ที่เราเล่น ถ้าเราพลาดเนี่ยมันจะล้มทางไหนจะได้เตรียมตัวรับมือหรือว่าป้องกันได้ถูก
This is the part where we rage. They let me out of the cage.
ก่อนจะมาเล่นกันเนี่ย ผมจะอธิบายอุปกรณ์การเล่นเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟสเก็ตอย่างแรกก็ที่รู้กันนะครับก็ต้องมีเซิร์ฟสเก็ตของตัวเอง แนะนำว่าต้องเป็นของตัวเองหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ชินกับมัน อย่างของผมก็จะเป็นแบบ custom ก็คือเป็นเอาแผ่นโอสคูมาประกอบเป็นเซิร์ฟสเก็ตนี่แหละครับ ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะเป็นในรูปแบบที่ผมถนัดเล่น มือใหม่ทุกคนหรือคนที่เพิ่งหัดเล่น wave ramp และ wave bank ควรจะมีต้องใช้ก็คืออุปกรณ์ protection gear สิ่งสำคัญเลยก็คือหมวกกันน็อกนะครับ ก็ของจำเป็นที่สุดสำหรับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเลยแหละ เพื่อความปลอดภัยในการเล่นนะครับ ซึ่งถ้าเราเริ่มต้นเล่นเนี่ยควรจะต้องใช้เพื่อความปลอดภัย อย่างต่อมาก็คือจะเป็นprotection gear สำหรับมือศอกและก็เข่านะครับผมในจุดข้อต่อต่างๆ ในการเล่นเวลาเราหกล้ม ขาแขนเราจะได้ไม่ต้องไปกระแทกหรือว่าฟกช้ำมัน <laughs> จำเป็นจริงๆ ถ้าเกิดมือใหม่นะครับควรจะต้องมีไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
Just get out the way when we come.
Broken glass, broken bottles. Remember we was at
อย่างแรกก็ basic เลยก็คือ wave ramp ก่อนนะครับ wave ramp ก็คือจะเป็น ramp ที่เอาไว้สำหรับฝึกหัดวางไว้บนพื้น โดยการเริ่มต้นจากการ carve ขึ้นไป แล้วก็ไป turn กลับตัว ซ้ายด้านซ้ายและด้านขวา ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดก็จะเรียกว่า backside และ frontside นะครับ ก็คือการที่เรา carve ขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆเลี้ยววนกลับมานะครับผม ด้าน backside ก็คือจะเป็นด้านที่เรา หันหลังให้ ramp แล้วก็เลี้ยวตัวลงมา ส่วนด้าน frontside เนี่ยเป็นด้านที่เราหันหน้าให้กับ ramp แล้วเราก็เลี้ยวหันหลังกลับมา ก็เริ่มต้นก็คือด้วยการ วางแผ่นสเก็ตไถ ออกไปแล้วก็ใช้การ carve ส่งเหมือนที่เราเล่นบนพื้นนะครับผม เริ่ม carve ไปเนี่ยพอข้างหน้าเราเนี่ยเป็น ramp แล้วเนี่ยเราเตรียมตัว ย่อตัวรอ พอล้อหน้าโดน ramp ปุ๊บ พอเราขึ้นไปถึง เราก็ค่อยๆยืดตัวขึ้น พอเรายืดตัวขึ้นปุ๊บเราก็เตรียมตัว turn ลงมาหันหน้าหันไหล่หันตัวลงมา แล้วหลังจากที่เรา turn เสร็จแล้วเนี่ยพอเลี้ยวลงมาได้อะให้เราย่อตัวรับไว้เพื่อไม่ให้เราเสีย balance หรือหงายหลัง
They want me dead or alive. I see the fear in their eyes, so you better move to the side. Full speed up ahead of me. Slow down what they telling me.
อย่างที่เห็นนะครับ wave bank เนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นเหมือนการจำลองคลื่นในทะเลออกมาครับซึ่งจะมี2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นด้านสูงแล้วก็ curve จะเรียกว่าหน้าคลื่นเวลา surf เล่นท่ากันนะครับผมอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นด้านเรียบด้านแฟลตเนี่ยจะเป็นเหมือนหลังคลื่นให้แบบว่ากลับมา เซตตัวใหม่ แล้วก็เลี้ยว turn เพื่อมาเล่นท่าฝั่งด้านหน้าคลื่นอีกรอบหนึ่งนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็น loop ไปเรื่อยมาจนสุดแล้วก็วนกลับมาแล้วก็กลับมาเล่นอีกด้านหนึ่งซึ่ง อย่างแรกก่อนจะเริ่มเล่นก็คือเวลาเราไปเล่นที่ไหนสนามไหนก็ตามเนี่ยให้เราลองดูองศาของเขาก่อนดู curve ของมันก่อนว่าเฮ้ยมันชันไหมมันป้านไหมแล้วก็ให้ลองวางลายของตัวเอง มันจะเป็นการเหมือนเรียกว่า snake run ก็คือเราดูลายตามสนามไปก่อนเลยว่าเฮ้ยเราต้องโค้งกี่ครั้งเราต้อง turn ด้านไหนก่อน แล้วเราวนกลับมาเนี่ยเราต้อง curve โค้ง เลี้ยวด้านไหน อย่างที่บอกการเล่น wave bank เนี่ยมันคือการเล่นแบบต่อเนื่อง เพื่อให้การเล่นของเราเนี่ยไม่สะดุดแล้วก็ไปต่อเนื่องแล้วก็ไม่อันตราย พอเริ่มจาก drop in เราก็ตั้งตัวปุ๊บตอนลงมาก็คือย่อขาลงมา ทิ้งน้ำหนัก2ขาเท่ากัน พอลงมาถึงก้นคลื่นแล้วเราย่อตัว พอกำลังจะขึ้นเนี่ยเราก็ยืดตัวเหมือนเราเล่นใน wave ramp เลยก็คือยืดตัวขึ้น เพื่อที่จะทำการเลี้ยวกลับมา พอเรายืดตัวเสร็จปั๊บเราหันหน้าหันไหล่หันตัวเหมือนที่เราฝึกกับ wave ramp ได้เลย พอจังหวะที่เราเลี้ยวลงมาเนี่ยเราก็ย่อขาย่อตัวลงมาเพื่อป้องกันการหงาย แล้วก็ให้ balance เราอยู่ในแผ่นเหมือนเดิม พอมาเจอฝั่งแฟลตฝั่งหลังคลื่นเนี่ยเราก็ยืดตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เตรียมตัว turn กลับมาเพื่อขึ้นฝั่ง wave อีกด้านหนึ่ง
Yeah, taking these chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them all for ransom. This how I planned it. Did it right here where I'm standing. Came from the mud, they counted us out. Now we standing on the planet. They don't know just what to do with me. Promise this is nothing new to me. If you came in here to ruin me, hope you writing out a eulogy. I was tailor-made beautifully. They can never find two of me. Look how I'm. This is our moment. This is our moment. Moment.
สำหรับ Man Up Skill Surf the Curve วันนี้ครับ อยากให้เพื่อนๆ ลองเอาทักษะที่ผมสอนทั้ง Wave Ramp และ Wave Bank เนี่ย เอาไปลองฝึกใช้กันดูเพื่อความสนุกในการเล่นอีก step หนึ่งของ Surf Skate นะครับผม หรือไม่ก็ถ้าไม่รู้จะลองเล่นที่ไหนก็ลองมาเล่นที่ Never Wave ดูได้เรามีทั้ง 2 แบบให้ฝึกหัดเล่น แล้วก็มีstaff คอยให้คำแนะนำทักษะการเล่นเบื้องต้นอย่างถูกวิธี